เมื่อพี่แป้งชมหลับตอนอัปเดต
โอ้โหแบบ 99คืนในป่าอัปเดต กูเดินไปไหนเนี่ย
อ๋อเขาจะทำเป็นสวนดอกไม้อะไรเปล่า
ฝนเพชรมาเหรอ เฮ้ย ฝนเพชรมา ฝนเพชรมา
ตัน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 ฟ้าผ่า
เฮ้ยเก็บก่อนเก็บก่อนเฮ้ยกูขับเตียงกูง่วงเอง
อย่าไปกลัว
กูนอนเลยได้ไหมกูนอนที่เตียงตรงเนี้ย ตัวอะไรวะ ปู
ไหนไหน
ปู ปูอะไรกัดกูปู ปู
ด้วย
รักตื่น
เอามาริโอ
รัก
ปูใจดีเหรอปูใจดีปูไม่กัด
ปูอะ ปูไม่กัด
ปูเชเดอร์
ใช่ปูไม่กัด
เดอร์เป็นคนดี A little อะไร ฮันเดอร์เน็ตอะไรอ่ะ
ถ้าใครกำลังมองหาไก่เพชรสุดคุ้มไว้จัดคลาสอาชีพเท่ๆใน 99 คืนในป่าพร้อมรับกด game pass ต้อง DDeedshop เลย